เพราะกล้วยเผาค่ะ
กล้วยเผา หน้าตลาด วรจักร นอนเรียงกันบนเตาถ่าน เดือดปุดปุด ฟองแตก ผิวไหม้เกรียม โดนกรีด เปรียบเสมือนการให้กำเนิด กิน วงจรชีวิตของกล้วยเผา กล้วยปิ้งนายกอล์ฟ อร่อยมาก อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมา ร้านกล้วยเผาก่อนหน้านี้ ก็มีกล้วยปิ้ง แต่ก็รสชาติไม่เหมือนของที่นี่ ของที่นี่มันกรอบนอก เหนียวใน ถ้าได้ลองแล้วจะติดใจ ชอบที่เขาตัดตรงไม่ไหม้ออก แสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันเอาใจใส่ ช่วงหลังจะพยายามเอากล่องแก้วมา ถ้าวันไหนลืมก็จะพยายามลงโทษตัวเองด้วยการไม่กิน แต่ก็ยอมรับว่า บางทีมันก็อยากกิน ก็เลยกิน แต่ก็จะพยายามไม่เอาถุงพลาสติกเขา เอาแค่ถุงที่ใส่ก็พอ แต่มันก็จะมีความรู้สึกผิดอยู่ในใจ ก็เลยพยายาม เอากล่องแก้ว มาให้ได้มากที่สุด ที่จะทำได้ กล้วยต้มในความทรงจำ ตอนเด็กๆหลังเลิกเรียน แม่จะซื้อกล้วยต้มไว้ให้จากร้านข้าวแกงแถวนั้น กล้วยต้มมีสีอมม่วงนิดๆ กินกับมะพร้าวขูด โรยงากับน้ำตาลนิดหน่อย มาในกล่องพลาสติกใสๆ ที่ถูกแม็กปิดไว้ด้วยกัน มีส้อมอันเล็กๆอยู่ในกล่องพร้อมใช้งาน ขอโทษนะตี้นิถา ถ้าทำให้ผิดหวัง ยายที่เรียนเป็นเหตุให้ต้องจาก ยังคงรำลึกถึงกล้วยต้มของร้านนั้นเสมอ เป็นรสชาติที่โหยหา <laughs> หนึ่งในวิธีตายยอดฮิต ลูกกล้วยสีชมพูจงไปสู่สุคติ กินพร้อมน้ำกะทิ เจ้าเลือกที่จะบวชชี น้ำว้าลองนึกดูถูกเชิดชูคุณค่ามี พันธุ์นี้กินแล้วดี ลูกกล้วยนิยมเป็นกัน
ย้ายป่านี้ไปไกลจากดาวอังคาร ไปปลูกบ้านให้สวยงามให้ไกลจากคนใจสามใจดวงนี้แสนบอบช้ำอย่าทำร้ายกันอย่างนี้ไม่เอาแล้วพอพอทีที่ย้ายป่านี้ ไป ให้ไกล